เป็นลูกสาวนา เติบโต อยู่กับพื้นนา หากินอยู่ตามสายป่า เข้าในนาเป็นสิ่งเลี้ยงกาย ทุกเช้า ทุกแลง นั่งแยงพื้นนาพื้นไห้ เบิ่งลมพัดไปเข้าแกงไกว สนุกสุขใจอยู่กับท้องนา จะฮ้อนจะหนาวสาวนาบ่หวั่นบ่ไหว เฮ็ดนาจนสุดหัวใจ สู้สนไปด้วยใจมานา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไว้สวยเวียกนาการนา ชีวิตของสาวให้สาวนา ทุกเพียงกายาจิตใจ เบิกบาน นอนอยู่เถียงนา อุลาสดชื่นเต็มทียามลมพัดเถียงนา วีวีดังเสียงดนตรี เสพงัน ยามฟ้าหำห้องเหมือนเสียงคองเสียงกองประสาน ยามเมื่อฝน มันตกกลางวัน นอนหลับฝันอย่างสุขสบาย
ก็ท่านผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศในการเดินทางข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นครับ ที่ก่อนจะถึงตัวเมืองปากเซนั่นเองครับ ก็เป็นสะพานที่ ได้รับความช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ